สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็พบกับปุ๋มปิ๋มอีกแล้วค่ะ ก็ขอโทษทีที่ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้อัพวิดีโอตามแบบว่า schedule สักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับมาอัพเหมือนเดิมแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะคะปุ๋มปิ๋มก็จะมานำเสนอ favorite ของปี สองพันสิบหก นั่นเอง หรือว่า favorite of สองพันสิบหก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็มาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะคะขอเริ่มที่ในส่วนของสกินแคร์กันนิดนึง ปิ่มบอกเลยว่าปิ่มไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้สกินแคร์อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ก็จะเลือกตัวที่เราคิดว่าเออมันน่าสนใจจริงๆขึ้นมาให้นะ เราเริ่มจากโลชั่นกันก่อนเลยแล้วกันเนาะ คือจะบอกว่าอันนี้นะคะคือฮาดะระโบ สีขาวตัวนี้นะคะฮาดะระโบตัวนี้เนี่ยปิ่มรู้สึกว่าคือเอาจริงๆมาตอนแรกอะไม่ค่อยใช้ฮาดะระโบไม่ชื่นชอบแบรนด์นี้สักเท่าไหร่เพราะว่าใช้แล้วหน้าแห้งแต่ว่าตัวที่ปิ่มใช้คือตัวสีฟ้าจะเป็นสูตรแบบว่าผิวหน้าขาวกระจ่างใสอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมาใช้สูตรสีขาวตัวนี้นะคะ ก็ทำให้รู้สึกว่าผิวหน้าชุ่มชื่นแล้วหน้าเราก็นิ่มขึ้นมากๆ เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเฮ้ยมันดีอะไรเงี้ยหลังจากนั้นปิ่มก็ใช้เจ้าตัวฮาดะระโบเนี่ยตลอดมาเลยนะ นี่ก็จะแบบประมาณแบบจะปีหนึ่งแล้วนะคะ ก็ดีมากเลยมันจะเป็นเนื้อน้ำนะคะ เวลาเราใช้ก็เทออกมาใช้แค่นิดเดียวก็พอนะคะ ประมาณนี้เอง นะแล้วก็ตบตึ๊บตึ๊บที่หน้าของเราอะไรอย่างงี้นะคะ ก็สบายอะ่ะ คือดีแล้วหน้านิ่มคือปิ่ม confirm เอาจริงๆตอนเช้าวันไหนที่ปิ่มรีบๆนะ ปิ่มก็ไม่ได้ใช้พวกแบบโลชั่นอะไรเยอะแยะค่ะ หรือว่าครีมหรืออะไร ปิ่มใช้ฮาดาระโบตัวเดียวแล้วก็กันแดดจบแค่นั้น ตัวที่สองนะก็ ขอเป็นมาสก์ละกันนะคะ ก็อันนี้จะเป็น Sugar Face Polish ตัวนี้เอาจริงๆมากคือซื้อมาตั้งแต่ตอนต้นปีอะยังไม่หมดเลยขวดแค่นี้เอง คืออันนี้ค่ะมันจะเป็นสครับ ข้างในแบบนี้เหมือนแบบเป็นน้ำตาลสครับนะคะ ซึ่งวิธีใช้ก็คือเราก็ปาดมันขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็สครับที่หน้าเรา พยายามสครับให้จนน้ำตาลละลายทั้งหมดนะคะ พอน้ำตาลละลายแล้วเนี่ยก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกนะ เจ้าตัวเนี้ยคือเอาจริงเมื่อเช้าก็เพิ่งใช้นะ คือปิ่มรู้สึกว่ามันทำให้หน้าของเราเนี่ยมันดูสว่างแล้วก็กระจ่างใสขึ้น แบบว่าดูมีชีวิตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเรานิ่มขึ้นด้วยนะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่แนะนำมากๆเลยแล้วก็ใช้ได้นานด้วยเอาจริงๆ แล้วพอเราใช้ตัวนี้เสร็จนะคะ ก็จะตามมาด้วย Rose Face Mask นะคะ ตัวนี้เลย อันนี้จะเป็นตัวมาร์คกุหลาบตัวดังของทาง Fresh นะคะ ข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นนี่อย่างนี้นะคะ เหมือนน้ำผึ้งอะ เหมือนน้ำผึ้งแล้วก็มี คือปิ่มมาชอบกลิ่นของแบรนด์ Fresh มากเลยนะ เขาจะช่วยพวกเรื่อง hydrate ผิวเรานะคะ คือมันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ ดูแบบเปล่งมากขึ้นอ่ะ ไม่งั้นหน้าเราก็จะรู้สึกแบบแห้งๆ ปิ่มว่าคนที่คนที่หน้าแห้งนะ ปิ่มแนะนำตัวนี้มากเลยอ่ะ ปิ่มว่ามันดีมาก แล้วก็มาร์กอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ปิ่มแนะนำนะคะ นั่นก็คืออันนี้เลย คือจริงๆมันเป็นโลชั่นนะ มันคือยี่ห้อ ฮาโตมุกินะคะ คือถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะ เพราะมันเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะ Skin Conditioner นะคะ ตัวนี้ คือมันเหมือนมันก็จะเป็น feel คล้ายๆกับฮาดะระโบนั่นแหละ แต่ว่าเจ้าตัวนี้มันสามารถที่จะทำเป็นมาร์กได้ด้วยนะคะ วิธีใช้ก็คือเอาเจ้าตัวนี้ค่ะเหยาะลงไปในสำลีให้ชุ่มเลยนะคะ แล้วก็มาแปะไว้ที่หน้านะ ก็มันจะทำให้หน้าเราอะ ไม่แห้ง คือปิ่มอาจจะใช้ตัวนี้เวลาที่ปิ่มเดินทางบ่อยๆ หรือว่าตอนที่เราไปเที่ยวทะเลแล้วผิวเราผิวหน้าเรามันโดนแบบทำร้ายแบบรุนแรงอะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราขึ้นเครื่องใช่ไหมคะ พอเราขึ้นไปอยู่ข้างบนนั้นนะหน้าเราจะแห้งหนักมากนะ พอเราลงจากเครื่องปุ๊บเนี่ยก่อนนอนหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ปิ่มก็จะแปะเจ้าตัวนี้ก่อนเลยนะคะ มันก็จะไม่เกิดอาการผิวแห้งหรือว่าเป็นขลุยหรือว่าอะไรขึ้นมา ยิ่งถ้าเราไปลงน้ำด้วยอย่างเงี้ยบางคนจะใช้วิธีการเอาอะโลเวล่ามาโปะ ซึ่งปิ่มรู้สึกว่าอะโลเวล่าเนี่ยใช่มันทำให้ผิวเราไม่ระคายเคืองหรืออะไร แต่ข้อเสียของมันคือมันจะทำให้ผิวเราไม่ลอก ซึ่งบางคนทาอะโลเวล่าเพื่อให้ผิวไม่ลอกใช่ แต่ว่าปิ่มรู้สึกว่าให้ผิวเราอ่ะมันผลัดเอาเซลล์ที่มันไหม้แล้วว่าออกดีกว่า ให้ให้เอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วว่าออก แล้วก็ค่อยเอาเจ้าตัวเนี้ยโปะทับลงไปเพื่อที่จะไม่ไม่ระคายเคืองไม่แห้งหรืออะไร แล้วตอนนั้นค่อยเอาอะโลเวล่าโปะอีกทีก็ได้ ปิ่มอยากให้ผิวมันมันลอกออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ราคาถูกมากๆ มีขายที่ Eve and Boy แล้วนะคะ เนื่องจากว่าเราบำรุงภายนอกกันแล้วใช่ไหมคะ ปิ่มก็จะบำรุงภายในด้วย ก็คือเซนทรัมนั่นเอง ตัวนี้นะคะเป็นวิตามินรวม เป็นวิตามินพื้นฐานที่ร่างกายต้องการ ซึ่งพอปิ่มทานเข้าไปปุ๊บประมาณ สองสาม วันเนี่ยเภสัชแนะนำให้ทานตอนเช้านะคะ แต่บางทีปิ่มลืมอย่างเงี้ยปิ่มก็ทานก่อนนอนก็มี <laughs> นะ แต่ซึ่งผลที่ตามมาก็คือเราเราสัมผัสได้เลยว่าผิวหน้าของเราเนี่ยมันนิ่มแล้วแต่งหน้าติดแล้วมันก็นุ่ม คือเราเราเราจะเราจะรู้สึกเลยอะว่าผิวหน้าของเราอะมันมันมันเปลี่ยนไปในทางที่ดี ก็เลยกินติดต่อกันมา แล้วตอนนี้ก็คือจะจะจะหมดจะหมดขวดแล้วนะคะ ก็กินมาประมาณเดือนนึงแล้วก็จะหมดกระปุกแล้ว แล้วมันทำให้ผิวของเราอะนิ่ม คือเราเราจะรู้สึกเลยอันเนี้ยว่ามันช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดีขึ้นจริงๆทั้งผิวหน้าและผิวกาย แต่ว่าผิวหน้าจะสัมผัสได้ชัดกว่านะคะ มันจะทำให้มันจะทำให้หน้าเราอะเด้งเนียนแล้วก็แน่นๆนุ่มๆอะเออปิ่มก็พูดไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าเราเราจะรู้สึกเลยอะพอทานเอาสักทานสักหนึ่งอาทิตย์อะเห็นผลปิ่มว่าแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสหรืออะไรนะคะ มันจะช่วยให้ผิวเราสุขภาพดีมากกว่า ตัวตัวถัดมานะคะก็คือครีมกันแดดนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นตัวที่ปิ่มโปรดปรานอยู่แล้วนั่นก็คือ Anessa นะคะ เจ้าตัวนี้เลย เจ้าตัวนี้นะคะคือ Anessa Perfect Essence Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกของ Shiseido นะคะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะ ใช้ทุกวันตลอดเวขาดไม่ได้ พอรู้สึกว่าพอขาดไม่ได้รู้สึกว่าหน้าเราจะแบบ ไม่นะเราจะโดนทำร้ายด้วยแสงแดดไป ดีไม่เหนียวหน้า ปิ่มแนะนำเลยนะคะ เข้ามาสู่ makeup กันบ้างนะคะ ก็ก็มีเยอะไหมก็เยอะอยู่ <laughs> แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ตัวแรกนะคะ นี่เลยของ three Primer ทรี ตัวเนี้ยคือปิ่มบอกก่อนว่าผิวสภาพผิวของปิ่มเนี่ยเป็นคนที่ผิวมันผสมถึงมันนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้มีรอยสิวหรือว่า รอยจุดด่างดำอะไรมากมายที่เราต้องการจะปกปิดนะ เราก็เลยชอบงานผิวมากกว่างานแบบงานเนี้ยบนะคะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของ ทรี เป็นอะไรที่ปิ่มแบบชอบมากเลยนะ ทั้ง primer รองพื้น คอนซีลเลอร์อยากลองมากแต่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ลองเดี๋ยวกะว่าถ้าคอนซีลเลอร์ของปิ่มตัวนี้หมดแล้วเดี๋ยวปิ่มจะไปซื้อตัวใหม่ของ ทรี นะคะ แล้วก็แป้งฝุ่นก็ดีเหมือนกัน มันก็จะปรับสภาพผิวนะคะทำให้แต่งหน้าง่ายขึ้นทำให้เครื่องสำอางติดทนนานมากขึ้น มี เอส พี เอฟ ยี่สิบสอง พี เอ บวกบวกนะคะ ไม่รู้นะปิ่มใช้คู่กันกับรองพื้นที่เป็น favorite เหมือนกันนะคะ ในส่วนของรองพื้นนะคะ favorite ของปิ่มก็แน่นอนค่ะ ก็มาคู่กันนะของ ทรี แต่ว่าข้อเสียของรองพื้นตัวนี้ของ ทรี คือ packaging มันแย่มาก คือแบบเนี่ยเลอะเทอะหมดเลยอะ่ะ คือมันไม่ดีอะ่ะ แต่ว่าแต่ว่าคุณภาพข้างในเนี่ยมันดีมากนะคะ มันจะปกปิดมากกว่ารุ่นเก่าที่เป็นขวดเดียวกันกับที่มันแบบเอ่อ packaging เหมือนกับตัว primer นะคะ แต่ว่าตัวนี้มันปกปิดกำลังพอดี แล้วมันก็ให้ความเป็นผิว คุมมันไหม ไม่ได้คุมมันมากขนาดนั้น แต่ก็แต่ปิ่ม happy กับ finishing ของมันมากนะคะ แต่สาวหน้ามันแบบมันมากๆอาจจะเอาไม่อยู่นะ อาจจะต้องแบบว่าใช้ primer คุมมันหรือแป้งคุมมันช่วยอีกนะคะ แต่ของปิ่มก็ happy มากๆแล้วนะ แต่อยากให้เขาปรับปรุง packaging มากเลยอะมันมันไม่ค่อยโอเคอะแต่ผลลัพธ์มันดีมากนะคะ ต่อมาก็คือคอนซีลเลอร์นั่นเอง คอนซีลเลอร์นะคะ ปิ่มใช้จนหมดเกลี้ยงแล้ว แต่ว่าเก็บเอาไว้เพราะว่าอยากจะเอามานำเสนอเพื่อนๆในคลิป favorite นะคะ นั่นก็คือ Maybelline Fit Me Concealer ตัวนี้นะคะ สภาพเยินมากเลยทีเดียวนะ คือปีนี้ก็ได้ลองใช้คอนซีลเลอร์หลายๆตัวนะคะ ของ Maybelline Instant Age Rewind ก็ใช้ ตอนนี้ก็ใช้อยู่ แต่รู้สึกว่าก็ยังแบบตัวไหนก็ยังสู้เจ้าตัวนี้ไม่ได้นะคะ ก็ ต้องซื้อใหม่แล้ว <laughs> นะ เพราะว่ามันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะซื้อใหม่ดู พอดีว่ามันยังมีตัวเก่าอยู่ไง ก็เลยแบบว่าโอ้ยังเดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ ตัวนี้ดีมากแล้วถูกแล้วคือแบบดีอะแต่ว่าต้อง pre-order เอานะคะ เพราะว่าไม่มีขายในไทย ต่อมานะคะ เราก็มาอยู่ที่ผลิตภัณฑ์แป้งนะคะ ก็มีทั้ง High End แล้วก็ Drugstore นะคะ ก็ตามแต่เพื่อนๆจะเลือกเลย เราก็มาดูที่ High End กันก่อนเนาะ ถ้าของ High End เนี่ยแน่นอนว่า Laura Mercier คือหนึ่งในใจของปิ่มเลยนะ คือปิ่มเคยใช้เป็นตลับกลมๆแบบ size mini ก่อนนะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดี ก็เลยไปซื้อมาแบบเป็น full เลยนะคะ ปิ่มใช้เบอร์สองนะคะ อันนี้จะเป็นแป้งผสมรองพื้น คุมมันปกปิด ไม่หนาไม่เค้กดี ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน มีสีให้เลือกมากมายนะคะ ก็ลองไปดูกันได้ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ แต่แบบทำตกไปรอบนึงก็สภาพก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะคะ แต่ว่าข้างในเนี่ยเขาจะมีพัฟมาให้สองตัวนะ เขาจะมีพัฟแบบว่าเป็นตัวนี้ให้นะคะ แล้วก็เป็นพัฟแบบฟองน้ำ ซึ่งปิ่มรู้สึกว่า พัฟแบบฟองน้ำเนี่ยมันจะทำให้เนื้อแป้งเวลาที่เราเกลี่ยเนี่ยมันละเอียดกว่านะก็เลยใช้ตัวนี้คืออันนี้ก็เคยใช้เหมือนกันแต่ก็รู้สึกว่าไม่รู้อะแล้วแต่คนชอบมันก็ใช้ได้ทั้งสองอันแหละค่ะก็แต่ว่าอันนี้ก็จะสะดวกหน่อยเพราะมันมีที่แบบสอดนิ้วเข้าไปได้แบบนี้นะก็ลองดูค่ะแต่ confirm ว่าดีจริงอะไรจริงดีมากอะ ต่อมานะคะก็มาในส่วนของแป้งแบบ drugstore กันบ้างราคาดี Rush มีในโลกนะจ๊ะ Eclipse นะคะหรือว่า อี จี Lips หรือว่าแล้วแต่ <laughs> ว่าใครจะเรียกนะมันจะมีสีขาวสีดำแล้วก็สีชมพูนะคะอันนี้คือสีขาวจะเป็นตัวคุมมันแต่ว่าถ้าอยากได้ผสมรองพื้นซึ่งก็ดีเหมือนกันนะคะก็คือตัวจะเป็นตัวสีดำตอนนี้เหมือนเขาเพิ่มเฉดสีเข้มขึ้นมาอีกเฉดหนึ่งแล้วนะคะก็เพื่อนๆก็ลองไปดูกันได้ถูกมากสองร้อยกว่าบาทนะลองดูในเว็บ pre-order ต่างๆนะคะเพราะบางร้านขายแพงเกินไปราคาที่ปิ่มซื้อมาอยู่ที่แค่ประมาณสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะก็ยังไงก็สังเกตกันดีๆอันนี้คือ Oil Cut Powder Pack Oil Cut Powder Pack นะคะรุ่นนี้ ก็เป็นตลับเล็กพกพาสะดวก เนี่ยใช้จริงแบบบุ่มแล้วนะคะวันนี้ก็ใช้คือมันคุมมันดีมากอะปิ่มเลย happy มากแล้วก็ตลับเล็กพกพาสะดวก นะคะหนึ่งในดวงใจอีกอันนึงที่หาซื้อในไทยได้นะคะอันนี้คือของ Soap and Glory นะคะ One Hack of a Blot ตัวนี้นี่เองนะจ๊ะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันแต่ปิ่มรู้สึกว่ามันแห้งไป <laughs> อันนี้มันแห้งไปปิ่มว่าสาวๆที่หน้ามันแบบมันมากๆจะ happy กับตัวนี้มากๆเลยนะคะอันนี้ก็เป็นแป้งฝุ่น แบบคุมมันใช้จริงดูซะก่อนคือพี่สาวปิ่มมาชอบตัวนี้มากนะอันนี้คือแบบนางก็ใช้ด้วยอะไรเงี้ยคือพี่สาวปิ่มเป็นคนที่ เอ่อเป็นสิวง่ายแล้วก็หน้ามันมากนะคะซึ่งนางชอบตัวนี้มากแล้วนางก็ใช้ทุกวันคือขโมยไปใช้เอาว่างั้นเถอะ ผ่านไปกับผลิตภัณฑ์แป้งค่ะแล้วคราวนี้เราก็เข้ามาสู่ผลิตภัณฑ์คิ้วกันบ้างคิ้วเนี่ยก็จะมีอยู่สองตัวด้วยกันนะคะจะเป็นแบบว่า auto pencil กับแบบฝุ่นนะ auto pencil ที่พักหลังๆประมาณครึ่งปีหลังปิ่มเพิ่งมาได้ใช้นะคะนั่นก็คือของมิลเล่ซึ่งปิ่มก็มองว่าเออมันถูกแล้วมันก็ดีเอาจริงๆป่ะผลิตภัณฑ์คิ้วนะปิ่มไม่เคยศรัทธาใน ในผลิตภัณฑ์ high-end เลยเพราะปิ่มรู้สึกว่า อันนี้ก็ดีอยู่แล้วอะคือที่เลือกใช้ที่เลือกหยิบอันนี้ขึ้นมาเพราะว่าเป็นตัวที่ตอนนี้ใช้บ่อยที่สุดแล้วก็คือถ้าเป็นตัวที่ผ่านๆมาก็จะใช้แบบอาจจะเป็นฝุ่นอย่างเดียวหรือว่าอาจจะเป็นตัว Maybelline L'Oreal อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ปิ่มรู้สึกว่าปิ่มไม่ค่อยได้แตะแบรนด์ของมิลเล่สักเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่าเออมิลเล่ก็ดีประเด็นคือติดทนนาน เราก็รู้สึกว่า happy นะคะแต่ว่า หัวมันหลุดแต่ว่าจะเป็นฝั่ง spoolie นะคะที่หลุดก็โอเคแล้วคือ spoolie เนี่ยมันก็ไม่ได้แข็งมากด้วยก็เลย happy มากปัดง่ายไม่เจ็บนะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นหัวตัดใช่สิ่งที่ปิ่มชื่นชอบก็คือหัวของเจ้าดินสอค่ะมันจะเป็นปากกาหัวตัดมันจะเป็นดินสอหัวตัด auto แบบนี้มันก็ทำให้เขียนง่ายขึ้น นะราคาถูกมากเลยอะร้อยสองร้อยนะดีมากและแน่นอนว่าแบบฝุ่นที่ปิ่มชื่นชอบก็คือ Kate Designing Eyebrow นะคะ แหมมันมันก็ดีอยู่แล้วนะ นี่เลย แล้วแปรงที่มาคู่กันนะคะ ก็ใช้ได้จริงด้วย มันจะมีสองสีนะ ดีงามอ่ะ มันเป็นอะไรที่ดีดีมาก แล้วก็แปรงก็คือใช้คู่กับตัวนี้ได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องไปหาแปรงใหม่นะคะ หรือแบบบางยี่ห้อเงี้ย แปรงมันไม่ค่อยดีแบบจิกผลิตภัณฑ์ขึ้นมาได้ไม่เยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือแบบมันไปเขียนช้าอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้ไม่นะคะ แปรงดีมาก แต่ว่าตอนนี้แปรงโดนขโมย โดนพี่สาวขโมยไปใช้นะคะ ก็เลยใช้แปรงตัวอื่น แต่ก็สู้แปรงตัวนั้นไม่ได้หรอก ผ่านมาค่ะ คราวนี้เรามาถึง อายแชโดว์กันบ้าง อายแชโดว์ที่ปิ่มชื่นชอบนะตอนนี้นะคะ ก็คือนี่เลย palette ของนานะคะ ชื่อ And God Created the Woman นะคะ เป็น Eye Kit แบบนี้ มันจะมีสีด้วยกันหกสี เหตุผลที่ปิ่มซื้ออันนี้เพราะสีเดียวนั่นคือสีกาลาปากอส สีน้ำตาลอันนี้นะคะ สีกาลาปากอสอันนี้ค่ะ เป็นสีที่สามารถที่จะทาได้ทุกวันทุกโอกาส ได้ตั้งแต่รับปริญญายันแต่งงาน ซึ่งมันโอเคมาก แล้วก็ไอตัวสีชมพูที่มันเป็นแบบ จริงๆมันคือสีแชมเปญนะปิ่มว่ามันสองตัวเนี้ยมันโอมาก แล้วมันแต่ง smoky ได้เพราะมันมีสีน้ำตาล แล้วก็มีสีดำที่มันแบบมีติดวิ้งนิดนึงนะคะ แล้วว่าจะว่าจะแต่งมันแบบ earth tone ไปทำงานได้ด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ปิ่มรู้สึกว่าเอาจริงเราไม่จำเป็นที่ต้องมี eye palette แบบ สามสิบสี่สิบ สีอะไรเงี้ย เอาจริงเรามีแค่เนี้ยก็พอแล้วอะค่ะ แล้วส่วนเนื้อผลิตภัณฑ์ของเจ้าตัวนี้เนี่ย มันก็ปัดง่ายไม่เป็นก้อนติดทนเลิศในส่วนของอายไลเนอร์นะคะ ช่วงนี้ปิ่มไม่ค่อยได้ใช้อายไลเนอร์ที่เป็นแบบว่าหัวเมจิกสักเท่าไหร่นะ ก็จะชอบเจ้าตัวแบบว่า auto pencil นั่นก็คือ Eclipse ค่ะ หรือ อี จี Lips นะคะ Ultra Auto Gel Liner ตัวนี้เลย คือจะบอกว่าตัวนี้ติดทนนานมาก ดีมาก แล้วก็ไม่เลอะ ไม่เลอะ ไม่ crease ไม่เป็นแพนด้า คือจะบอกว่าใครที่หาอายไลเนอร์ที่แบบว่าติดทนนานไม่เลอะ ปิ่มแนะนำของ อี จี Lips ตัวนี้เลยนะคะ ดีมาก มีหลายสีให้เลือก แล้วก็มีรุ่นใหม่ออกมาแล้วด้วย ปิ่มว่าผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างของ อี จี Lips หรือ Eclipse เนี่ย มัน มันค่อนข้างที่จะมีคุณภาพที่ดี เกินราคาด้วยซ้ำ คุณภาพดีเกินราคาด้วยซ้ำ แล้วแต่ละอย่างคือแบบ ไม่เกินห้าร้อยสักอย่างอะเอาจริงเรามีตังค์ หนึ่งพัน เราซื้อครบได้ทุกผลิตภัณฑ์ของ อี จี Lips เลยอะคือแบบปิ่มชอบมาก โอเค ถัดมานะคะ นั่นก็คือ bronzer นั่นเอง bronzer เนี่ย มันเพิ่งออกมาช่วงประมาณกลางปี กลางกลางปีถึงแบบค่อนๆค่อนๆไปด้านท้ายปีนะคะ นั่นก็คือ Butter Bronzer นะคะของ Physician Formula ตัวนี้ปิ่มบอกเลยว่าปิ่มอยากได้มาก ตั้งแต่มันยังไม่เข้าไทย เพราะว่าปิ่มเห็นบล็อกเกอร์ต่างชาติหลายๆคนนะคะ ก็เริ่มเล่นตัวนี้กันแล้ว แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันดีมากเลย มันมีกลิ่นของมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีกลิ่นของมะพร้าว มันจะกลิ่นคล้ายๆกับน้ำมันมะพร้าวเบาๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบ แต่ปิ่มรู้สึกว่าสีที่ได้เนี่ยมันกำลังดีมากๆ เนี่ยดูสีใช้จนบุ๋มเลยนะคะ สีที่ได้คือดีมากๆ มันเป็นสีสำหรับมันเป็นสี bronzer สีกลาง แต่ว่าถ้าสาวๆที่ผิวเข้มเนี่ยอาจจะปัดมาไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นสีสักเท่าไหร่นะคะ ปิ่มว่าน่าจะสักประมาณผิวสีประมาณปิ่มอะแทนนิดนึงนะคะ ก็จะปัดออกมาได้กำลังพอดีเลยทีเดียวแบบเป็น everyday bronzer ได้ปิ่มชอบมาก แต่ว่าข้อเสียของเขาคือแปรง ปิ่มไม่เคยใช้เลยคือมันเป็นแปรงแบบแปรงฟองน้ำอะแบบปิ่มก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันแบบว่ามันใช้ยังไงอะนะเนี่ย มันก็เป็นแปรงแบบอย่างเงี้ยเป็นแบบฟองน้ำหยุ่นๆอย่างเงี้ยคือปิ่มก็ไม่ get เหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่ แต่ว่าเนื้อผลิตภัณฑ์ดีจริงปิ่ม confirm นะคะ แล้วก็มีมีเอ่อกระจกให้ข้างในด้วย แล้วก็ แบบ packaging น่ารักนะคะ ชอบมากเลย ที่ดัดขนตาค่ะ ที่ดัดขนตา ตอนปิ่มไปญี่ปุ่นเนี่ยก็ไปซื้อของมากิยาสก็มีนะคะ แล้วก็ไปซื้อของมากิยาสกับเอ่อชิเซโดซึ่งมากิยาสเนี่ยปิ่มใช้ได้ประมาณสองครั้งพี่สาวปิ่มก็ขโมยไปใช้ซะอย่างนั้น ก็เอาตอนนั้นก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะมากิยาสก็ใช้ดี แต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่โดนขโมยไปก็เลยเอ่อใช้เต้าตัวชิเซโดแทนนะคะ ก็ดีเหมือนกัน ข้อแตกต่างระหว่างชิเซโดกับมากิยาสคือมากิยาสเนี่ยไอช่วงช่วงช่วงร่องตรงเนี้ยค่ะของ ของที่ดัดขนตา มันจะเหมาะกับคนที่ตาเล็ก ปิ่มว่าอันนั้นอะมันจะมันจะสะดวกมากกว่า แต่อันนี้ก็ overall ก็ได้เหมือนกัน ก็ก็ดีเหมือนกันแล้วแต่คนจะชอบนะคะ ถ้าใครไปญี่ปุ่นก็ไปแบกกลับมาได้เลยมากิยาสกับชิเซโดดีเหมือนกันทั้งคู่นะคะ ปิ่มว่าไอ้ตรงฟองน้ำอะยางตรงเนี้ยมันดีมากคือมันมันไม่บุ๋มลงไปอะอืมคือมันมันค่อนข้างที่จะ support เจ้าตัวหนีบลงมาทำให้ขนตาเรามันไม่หัก แต่ว่า curve เป็นงอนได้สวย ต่อมานั่นก็คือมาสคาร่านั่นเอง เป็นมาสคาร่าที่ค้นพบว่าเฮ้ยลงน้ำแล้วไม่หลุด คลิปก่อนหน้านี้ค่ะ ที่ปิ่มทำคลิปแต่งหน้าลงน้ำไป snorkel ใช่ไหมบอกว่าอย่าไปใช้มาสคาร่าเลยนะกลายเป็นว่าพอปิ่มไปสวนน้ำแล้วก่อนออกจากบ้านเราก็แบบด้วยความเคยชินอย่างเงี้ยเราก็เราก็ปัดมาสคาร่าไงใช่ไหมแล้วคราวนี้ก็เลยปัดมาสคาร่าเจ้าตัวนี้ไปนะคะ อันนี้คือน่าจะอ่านว่า Heroni นะคะ Make ของ ญี่ปุ่น นะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น น่าจะเป็นแบรนด์ตุ๊กตาตาหวาน นะ แล้วก็แต่ว่าถ้าขายที่ไทยอ่ะก็มีขายเหมือนกัน แต่ว่ามันแพงอ่ะ มันน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกเจ็ดร้อย แต่ว่าถ้าไปญี่ปุ่นคืออันเนี้ยค่ะได้ number one cosme ก็เลยปิ่มก็เลยลองใช้ดู คือจะบอกว่าปัดแล้วขนตายาว แล้วเรียงกันเป็นเส้นไม่เป็นก้อน แล้วพอลงน้ำจะบอกว่าระหว่างวันต่อให้หน้ามันขนาดไหนก็ไม่เยิ้มก็ไม่เลอะ ปกติแล้วเนี่ยปิ่มจะใช้แบบมาสคาร่าอันบนตัวหนึ่งแล้วก็ข้างล่างตัวหนึ่งเพราะว่ามันก็ต้องแบบอันไหนที่กันน้ำดีอะไรเงี้ย แต่กลายแต่ว่าตัวเนี้ยปิ่มใช้ได้ทั้งข้างบนและข้างล่างนะคะ ขนตาบนและขนตาล่าง จะบอกว่า พอเอาลงน้ำก็ไม่หลุดก็ไม่เป็นขุยไม่เลอะคือพอทริปจากที่ไปเสม็ดปุ๊บอะต่อมาคือปิ่มไปสวนน้ำรามายณะนะคะก็ไปเล่นสไลเดอร์ไปแล้วคราวนี้มันโดนน้ำเต็มมันโดนน้ำจังๆด้วยไงคือมันไม่มี snorkel แล้วเนอะไหมแล้วปิ่มก็แบบเออก็กดกดรูปรูปหน้ากลายเป็นว่าเจ้าตัวมาสคาร่าตัวเนี้ยไม่เลอะเลยคือแบบไปเล่นสไลเดอร์ไปโดนน้ำไปดำน้ำคือทุกอย่างเจ้าตัวนี้ไม่เลอะคือปิ่มแบบเป็นมาสคาร่าในใจปิ่มมากๆเลยนะคะให้ดูกันอีกที ได้รางวัลคอสเม่อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลยจะบอกว่าข้อเสียของมันคือมันลบยากมากนะคะมันล้างออกยากมากแต่เขาก็แก้ไขปัญหาด้วยการสร้างรีมูเวอร์ ขึ้นมาคู่กันนะคะ นี่เลยยี่ห้อเดียวกันนะคะ นี่ อันนี้ใช้ได้ใช้แบบใช้ลบมาสคาร่าได้ทุกยี่ห้อก่อนที่เราจะเช็ดหน้าเราใช่ไหมคะเราก็ปัดเจ้าตัวเนี้ยเอาไว้ก่อนเลยปัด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 แล้วเราก็เช็ดรอบหน้าไปก่อนเราก็ค่อยเช็ดขนตาของเราเนี่ยเป็นสิ่งสุดท้ายนะคะจะบอกว่าสะอาดกิ้งและดีมากแนะนำว่าถ้าจะซื้อตัวนี้ซื้อคู่กันนะคะปิ่มบอกเลยปิ่มลองแล้วคือถ้าใช้ตัวอื่นในแบบใช้ตัวอื่นมามาลบอย่างเงี้ย ไม่รอดนะใช้ตัวนี้มาคู่กันให้เขาให้เขามาคู่กันเขาเกิดมาคู่กันจริงๆนะจ๊ะปัดแก้มกับไฮไลท์นะคะ หนีไม่พ้น Hourglass จริงๆ Hourglass เป็นแบรนด์ที่ที่ปิ่มชื่นชอบมากแล้วก็มีสีที่ปิ่มชอบคือมันจะมี blush สี Incandescent Electra ถ้าปิ่มจำชื่อไม่ผิดนะคะซึ่งตัวนั้นนะปิ่มชอบมากแต่ว่ามันหมดแล้วนะก็กะว่าจะไปซื้อมาแบบเป็น เป็นอันนึงเลยแยกมาเลยนะคะแต่ว่าอันนี้ปิ่มมีแบบว่า เป็นแบบหกหลุมแต่ไม่มีสีนั้นแต่ว่าก็ชอบเหมือนกัน นะคะอันนี้คือข้างใน คือ blush กับ ไฮไลท์ของ Hourglass อะเรารู้อยู่แล้วว่ามันดีนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ดูเหมือนเป็นไฮไลท์ที่ปัดแล้วหน้าจะกลายเป็น disco ball มันจะทำให้หน้าเราดู glow เฉยๆแล้วก็ bronzer ก็เป็น bronzer ที่สวยคือ finishing ของเขาสวยมากทั้ง blush ทั้ง bronzer ไฮไลท์คือมันดีทั้งสามอย่างเลยอะผลิตภัณฑ์ของ Hourglass ผมว่า ไม่น่าจะเสียใจนะเพราะมันดีมากลิปสติกนั่นเองจะบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยลิปสติกที่ปิ่มใช้บ่อยเนี่ยก็จะมีอยู่ไม่กี่สีนะคะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ของ แม็ก นั่นเองค่ะลิปของ แม็ก นะก็มีสองสีที่ปิ่มใช้บ่อยๆนะคะก็คือสี Twig กับสี Velvet Teddy นะคะเดี๋ยว swatch ให้ดูอันนี้คือสี Twig นะคะ นี่ Twig จะเป็นสีแบบ ชมพูแดง แดงม่วงประมาณนี้แต่ว่าดูในนี้มันเหมือนจะแบบ ส้มใช่ปะมันจะเป็นแดงม่วง แดงม่วงม่วงตุ่นๆแล้วอันนี้ก็จะเป็น Velvet Teddy นะคะ Velvet Teddy เนี่ยทาได้ทุกวัน มันก็จะออกเป็นสีนูดน้ำตาล มีชมพูส้มๆนิดๆนะคะ อีกสีหนึ่งที่แนะนำคือ Kinda Sexy ซึ่งปิ่มทำหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ คือก็พยายามจะหาอยู่ Velvet Teddy Kinda Sexy แล้วก็ Twig เป็นสีสามสีที่ปิ่มชอบมากๆเลยนะคะ ของ แม็ก หมดแล้วค่ะ Favorite of สองพันสิบหก ของปิ่มนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวปิ่มจะพยายามกลับมา โพสต์วิดีโอให้สม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ชื่นชอบน้องชายปิ่ม <laughs> นะปิ่มรู้สึกว่าปิ่มรู้สึกว่า คลิปที่มีน้องชายมาแจมมักจะมียอดวิวสูง สนุกดีที่ได้ร่วมคลิปกับน้องนะคะ ก็ถ้าชื่นชอบแล้วก็อยากให้ปิ่มทำอะไรหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกับน้องชายหรือยังไงนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้เลย หรือว่าอยากให้รีวิวสิ่งโน้นสิ่งนี้มีอันนี้ออกมาใหม่ๆ หรืออะไรเงี้ยค่ะก็แจ้งได้เลย เพราะว่าเราจะมาทำปี สองพันสิบหก ให้มันสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันมา เราก็มี Subscribe ทั้งหมด สามพัน Subscribe แล้วนะคะ ก็ดีใจมากๆ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้า เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย